นำสนุนได้ผ่านซูปเปอร์แตงหรือพร้อมเพลในท้ายคลิปวิดีโอไม่เปลี่ยนชุดไหนเหรอใส่ชุดเดอร์เบียดเลยแล้วจะทำไงต่อละ่ะจะกลับไปที่เคจีบีเหรอ คุณใหญ่ชัดท่าอะไระ่ะเคยคิดที่จะกลับมาที่อเมริกาบ้างไหมจะกลับไปไม่ได้แล้วแหละจะทิ้งอเมริกาไว้เบื้องหลังแล้วแต่คุณช่วยประเทศนี้ไว้นะฉันไม่ได้ทำคนเดียวสักหน่อยและผมยังติดหนี่คุณเรื่องอาหารเย็นเลยนะ mission, นั่นเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจคุณด้วยเหมือนกันเหร หรือมันเป็นคำสั่งละ่ะ oh, หรือมันเป็นคำเชิญชวนละ่ะ hmm. หรือเป็นคำสัภาพละ่ะตอนนี้ฉันไม่ได้รับคำสั่งจากใครดังนั้นแล้วนะเพลงโคดเจมบอลเลยนะ โอ้โหขนาดน้ำผงยังเป็นรูปหัวใจเลยคิดดูเพื่อสังเกตเห็นนะเนี่ย ใครมันขัดจังหวะอีวะเนี่ยเอาเปื่อนทิ้งเลยเหรอ อาเวิยท <G uy ant> ําไมหนังเสือมันเปลี่ยนสีเนี่ปวดหลังแน่นอนบนพื้นเนี่ย Scholars tell us that the first spy in history was the snake in the book of Genesis in that story it was eve who was tempted by the snake in the garden of eden but this time around it was i who tempted the snake and got away with the forbidden fruit of knowledge forgive me snake <laughs> อรุณสวัสดิ์นะสนิทหวังว่าคุณจะหลับสบายนะอย่างแรกเลยฉันต้องขอโทษด้วยฉันไม่ได้ถูกส่งมาโดยคุณชอตถูกนะฉันไม่ใช่สปายเคจไม่เคยทำงานในเอ a ด้วยฉันเป็นเจ้าที่จากสาธารณรัฐจีน ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกหมดเลยฉัน <tricked> หลอกคุณและฉันขอโทษด้วยเห็๋มีคนบอกว่าไอ้รถที่อีวาขับเนี่ยมันเป็นรถภาคอันเดียวกับภาคห้านะครัรุ่นเดียวกันที่นเนคเคสเนคเขาเป็นคนขี่นะครัและเสื้อก็ด้วยพวกนักปราชญ์จะมีตัวตนอยู่ใน, <You see. S 1> ในประเทศจีนด้วย คุณเห็นแล้วนี่ิรกิจของฉันก็คือตามหาให้ได้ว่าโบกินซ่อนมอดงนัาปราบไว้ที่ไหนแล้วขโมยมันมา,มาฉันก็เลยปลอมตัวไปที่ฐานเข้าในฐานะสปายของ KGB นักทรราร SSA ที่ทรยศ์เมื่อ1960อะจริงๆแล้วทั้งสองคนเป็นผู้ชายอดัมตัวจริงไม่เคยโผลม่มาที่จุดนัดพบฉันก็เลยไม่ต้องเสียเวลาไปฆ่าเขาไง ฉันปลอมตัวเป็นอีวา and and so และคุณและโซคุนรับและวูกินแต่ก็เชื่อฉันหมดมมดดนักป่านั้นเราจะปล่อยให้รัสเซียกับอเมริกาชิงไปหมดเลยไม่ได้รัฐบาลของจีนก็อยาก ได้มอดกนั้นด้วยเหมือนกันฉันได้ฟิล์มที่เก็บมอดกไว้และข้อมูลการยิงนิวเคลียร์มิสไซล์ของเชโกฮอตด้วย5ปีก่อนโซเวียตหยุดให้สปายอาวุธนิวเคลียร์ให้กับเราแต่เรื่ข้อมูลนี้ประเทศของเราก็สามารถสร้างระเบิดนิวเคลียร์ของเราเองได้แล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามแผนบอกต้องขอบคุณคุณนะนะเราโดนหลอกมาตั้แต่ต้นเลยนะผมโดนหลอกซะเต็มเป่าเลยฉันเองก็เป็นหนึ่งในพวกนักปรานเหมือนกันฉันเป็นสายลับของนักปราดยังเป็นเรื่องเกิดก่อนสงครามอีกนะตอนนั้นพวกเขารวบรวมเด็กจากทุกทุกมุมโลก ก็เลยไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่คุณและบูกินมองความแตกต่างไม่ออกแต่ว่าเธอนรู้แต่แรกอยู่แล้วเธอรู้เพราะว่ากอดสงครามเธอก็เป็นครูสอนในโรงเรียนของพวกนักปราชญ์เหมือนกันนะหว่าเป็นคนเดียวที่ฉันหลอกไปได้เธอเป็นคนเดียวที่ฉันรู้ที่เขารู้ว่าฉันเป็นตัวปลอมเธอเล่าให้ฉันฟังทุกทุกอย่างทำไมเธอถึงเปิดใจกับฉันมากขนาดนี้ล่ะ ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจเลยแต่ตอนนี้จะคิดว่าฉันเข้าใจแล้วเจนน่เธออยากให้คุณรู้ความจริงเธอเลือกฉันให้เล่าให้คุณฟังนั่นคือเหตุผลที่เธอช่วยฉันไว้ฉันโกหกคุณไม่ตั้งหลายครั้งแต่ไม่ใช่ครั้งนี้แน่คำสั่งฉันจากรัฐบาลนั้นให้เอา มอดกันมาและกำจัดทุกๆคนที่รู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นหรืออีกอย่างนึ้งก็คือฉันควรจะฆ่าคุณทิ้งซะแต่ฉันก็ทำไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าเรารักกันหรอกนะไม่ใช่เพราะว่าคุณช่วยชีวิตฉันไว้ด้วย แต่เพราะว่าฉันสัญญากับเดอร์บร์เอาไว้เอาจ,จริงๆอีวามันก็รักเันจริงๆนะผมและฉันจะรักษาสัญญาไว้จะแค่อยากให้คุณรู้ <And S 1> และคุณต้องมีชุดอยู่ต่อนะคลายไหมครับฉากนี้พางง่าย้วผม สบายสายร้าเป็นห่มเล่นเสร็จทำลายทันที s n a k ฟังฉันให้ดีนะเธอไม่ได้โทรยศสารร้านหรอกผิดกันเลยมากกว่านั้นอีกเธอนั่นแหละคือฮีโร่ที่ตายเพื่อประเทศของเธอเธอทำตามภานกิจของเธอโดยรู้ดีว่าสุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้น Self และคือการเสียสละชีวิตตัวเองเพราะว่านัา่นคือหน้าที่ของเธอ นั่นยิ่งใหญ่กว่าเดอะบอสต่อจากนี้ไปผมขอแต่งตั้งคุณเป็นบิ๊กบอสจุดเริ่มต้นเลยนะคม <are> คุณคือคนรักชาติที่แท้จริงอ้าวแล้วมือมาไงวะเนี่ย เนก็ฝืฝ้นืนยิ้มไปนุ่มเมินนะผมไม่จับแต่หารู้ไหมในฉากลับเราโดนไอ้หมอนี่กระทืมนะผมรู้ไหม <could> เราสามารถใช้หน่วยพิเศษอย่างฟ็อกในกองทัพเราได้เลยคนอย่างเขาสามารถทำาธารกิจแอบย่องรับสุดยอดให้กับเราได้ คนที่มีศักยภาพเทียบเท่าทหารและสายลับเอาแล้มันจะใช้ประโยชน์เราแล้วนะผมการโทรยุกของเดอะบอสเป็นฉากละครที่ถูกสร้างขึ้นโดยรัฐบาลสหรัฐเป็นฉากละครใหญ่โดยวอชิงตันที่จะชิงมอดกนักป่าดมาและเดอะบอสเป็นดาวเด่นของโชว์นี้พวกเขาวางแผนว่าพวกเขาจะชิงมอดกที่ผู้ผันโบกิถือของและทำลายเชกฮอตไปพร้อมกัน มีเพียงแค่ฮีโร่ในตำนานอย่างเดอะบอสเท่านั้นที่จะทำให้โูกินเชื่อใจได้เพื่อสามหายรู้ว่าโมโดนักปราซ่อดอยู่ไหนคือภารกิจของเธอทุกๆอย่างเป็นไปตาแผนหมดแต่มีบางอย่างเกิดขึ้นบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดผู้พันโบกินยิงหัวบลบมิเครีร์ของอเมริกันใส่โรงงานวิจัยของซูโครฟผู้ชอรเลยสั่งให้รัฐบาลสหรัฐพิสูจน์ควาบริสุทิ์ว่าไม่ ได้เกี่ยวข้องแต่พวกเขาจะทิ้งภารกิจในการขโมยบอร์โดก็ไม่ได้ so กเพราะฉะนั้นภารกิจจึงต้องกลับมาทบทวนใหม่กันครั้งหนึ่งทางการในวอชิงตันรู้ดีว่าการที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้พวกเขาต้องกับจัดเดอะบอสทิ้งซะและต้องเป็นฝีมือของคนในชาติเดียวกันปิดงานนี้ทางสาธารณชนจะไม่มีสิทธิ์รู้เรื่องนี้โดยดิขาด วิธีนี้พวกเขาคิดว่าจะเป็นวิธีที่จะปิดเรื่องทั้งหมดได้ The Boss ไม่มีสิทธิ์กับบางบ้านอย่างเป็นๆและเธอไม่มีสิทธิ์จะปิดชีพตตัวเองชีวิตของเธอต้องจบด้วยน้ำมือของลูกศิษย์ที่รักของเธอนั่นเป็นวิธีที่รัฐบาลต้องการนั่นคือภารกิจที่เธอได้รับและเธอไม่มีทางเลือกนอกจากต้องแบกรับมันไว้ เธอต้องตายด้วยน้ำมือของคุณั่นคือหน้าที่ที่เธอได้รับนอกจากหน้าที่แล้วเธอหันหลังให้กับพวกพ้องตัวเองถ้าเป็นผู้หญิงปกติคงแบกรับนับภาระหนักขนาดนี้ไม่ได้หรอกความอัปยศนี้จะตามเธอไปยังหลุมศพคนรุ่นใหม่จะเกียดชังในตัวเธอในสายตาของอเมริกาเธอจะเป็นคนทรยศ ไม่มีเกียรติยศอะไรทั้งสิ้นในสัตว์ตาของรัสเซียเธอจะเป็นปีศาจที่ปลดปล่อยอาวุธนิวเคลียร์ใส่เธอจะลงหน้าปีศา์ <the> street, ในฐานะอาญาก,กรสงคราม no และจะไม่มีใครเข้าใจเธอเลย <That S 2> นั่นก็คือ <was her S 2> ภารกิจสุดท้ายของเธอและในฐานะทหารที่แท้จริง<ๆ>เธอเองก็รู้จุดจบของตัวเองดี แต่ฉันคิดว่าเธออยากให้คุณนอกจากทุกๆคนรู้ความจริงนี้เธออยากจะมีชีวิตอยู่ต่อในความทรงจำของคุณไม่ใช่ในฐานะทหารแต่ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกเรื่องนี้กับคุณ น่คือเหตุผลที่เธอบอกกับฉันเอง <Snake. S 1> สเน็กบริษัท <'ll> จะไม่มีวันรู้ <she> ว่าเธอได้ทำอะไรลงไปจะไม่มีใครได้รับรู้ความจริง <Her story. S 2> เรื่องราวของเธอความทรมานของเธอจะคงอยู่ในใจของคุณเสมอ ทุกอย่างที่เธอได้ทำเธอทำเพื่อประเทศของเธอเธอสละชีวิตตัวเองและเกียรติของเธอเพื่อแผ่นดินของเธอเธอนั่นและคือวีรบุรุษที่แท้จริงเธอนั่นและคือคนรักชาติที่แท <st> ้ <t reat> จริงจะนึกถึงกระลางน้ำตาออกมาเลยนะหม อันนี้คือรอสําคัญเลยนะผมเรียบร้อยนะผมคูชาวบมวอำนาจแนละ้วเบสเนเป็นหัวหน้าของพรรคอคอมมิวนิสต์ใหม่พร้ะกับโคชิกินนะผมพรีเมียเขาเลยว่าประเทศจีนสร้างวุฒิเคียนและทดสอบในเทสไทรธรรมการนะผมซิกกินเข้าร่วมกับอาฟานนะผมและสร้างอลฟาเน็ตซึ่งออนไลน์ในปี1969นะผมรัฐบาลสารักศึกษาก,ษการรักษาเสียพันธุ์กขนส่ง คิดค้นระบบ EMT อีวาหายตัวไปในฮานอยพรามบินดิคิดค้นพารามบด,ดิกซิสเตอมลิเซียเทลวอชิตันพันตีซีโร่ยุบด,ด้วยฟ็อกซ์สาระได้ส่วนที่เหลือของมมดกสาระได้แตกิงย่อยของพวกนักปราชญ์เปลี่ยนชื่อเป็นแพทย์อ่อนในภาคสี่เพื่อสืบทอดพันตีซีโร่กับหน่วยฟ็อกซ์บิ๊กบอสก่อตั้งฟ็อกซ์เฮาส์แล้วก็โครงการเด็กนรกได้ถูกพัฒน,นาขึ้นกําเนิดโซลิสเน็กลิควิดสเน็กสโตริดัสสเน็กนะคบและบุตรแห่งบิ๊กบอสก็ได้ถือกําเนิดขึ้น ใช่แล้วครับก้อนนี้แกกับโรงงานวิจัยของแกนี่ถูกทำลายจนไม่เหลือร่องรอยผมเข้าใจครับท่านแต่เป็นการศึกษาที่จำเป็นใช่ครับ C.A. จัด <CIA S 2> การเดิอบอสด้วยตัวเองไยถึงเรานะผมผมเชื่อว่าทางท่านเลขาวต้องพึงพอใจแน่กูชอฟจบเพลแล้วสุบรัที่ท่านจะมาแทนที่แล้ว ใช่ครับประานที่มีที่ของอเมริกาหวังพึ่งเราอยู่เพื่อคอยปกปิดเลือดทั้งหมดมันเป็นลูกไก่ในกำมือเราแล้วน่าจะทำให้มีไพ่ตายในการเจรจาในอนาคตใช่ครับหัวหน้าผู้บริหารแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะติดต่อ KGB ให้ Yes, it's me. ผมเอง The boss has accomplished her mission. The ากิจสำเร็จแล้ว philosopher's legacy. มอดนักปาอยู่กับเราอย่างปลอดภัยในมือของอเมริกาอ้าวตอนนี้โอเซลอมันคุยกับอเมริกาแล้วนะผมเปลี่ยนสายแล้วด้วยเงินนี่ใช่ครับพวกนักปราชญ์จะสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ฟิลมที่เรามอบให้กับประเทศจีนของปอมนะผม ที่อีวาขโมยไปอ่ะพวกปักกิ่งเขาหัวร้อนแล้วล่ะผมเกรงว่างั้นมีเงินแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นที่กลับไปสู่สหรัฐเคจบยังถือครองบอลดุนั่นอยู่ใช่ครับอาวุธนันถูกทำลายจนเหลือแต่เท่าถานหมายถึงเชโกฮอนนะผมใช่แล้วครับกอนนี้แก๊สถูกทำลายโดยเดวีดคอตเกตที่เราผ่ามาด้วย ใช่ครับนั่าเป็นสวงานของเดอะบอสเช่นกันจะว่าไปผมได้บางอย่างจากแกนน่งที่ท่านอาจจะสนใจก็ได้มันคือนวัตกรรมใหม่ของการยิงนิวเคลียร์บางทีอาจจะมีประโยชน์สักวันหนึ่งหมายถึงเมทัเก์เล็กส้นขมในภาคเท่าเกร์โซลิกภาคหนึ่งใช่ครับเรามีจอรใหม่ถึงเนิที่ช่วยงานเราให้กูชาก็เชื่อเช่นกัน ใช่ครับพวกเขาเชื่อเรื่องของเราผมไม่ค right> ิดว่าพวกเขาจะสงสัยเลยหรอกอันเรือข้าที่สองได้ถูกยกเลิกแล้วแต่โซเวียตก็ยังไม่รู้ตัวจนที่แท้จริงของผมพวกเขาไม่ดูด้วยซ้ำว่าผมเป็นสายลับสามหน้าใช่ครับดูเหมืไม่มใครรู้เลยว่าผมนั่นแหละคืออารัมใช่นะผมมันคืออาร์ัมที่จะมาช่วยเราแต่ก็ไม่โผล่มานะผม ใช่ล้วครับผมก็ยังอยู่ในรายชื่อกับจักของ C A เสมอ Mr. ส i r อ c t ด r ท่าเไดเรกเตอร์ไอ้เชี้ยแม่งหลอกทุกคนเลยเล่นบทได้เนียนมากไม่มีใครรู้เลย ใครที่รู้ว่าโอสเลอตเป็นลูกของเดอะบอสก็สามารถคุยได้ผ่านอ e ีวานะผมแต่ว่าผมลองหลายทีแล้วมันก็ไปทิกเกอร์บทสนทนานั้นนะผมบทสนทนาที่เราพอรู้ว่าโอสเลอตเป็นลูกของเดอะบอสนั้นก็มีครั้งมันจะมีบทสนทนาที่สเน็ถามว่าโอสเลอตเป็นใครมันามันไมมันดูเด็กจังมันเป็นพันตีได้ไงวะเนี่ยมันเป็นเมเจอร์ได้ไงอีว e าก็บอกว่า ออโอสตลอดมาถูกรับเลี้ยงดูมานะหุ่มโดยพวกครูนะหุ่มแล้วก็บอกด้วยว่าพ่อแม่ของพวกเขาคือทหารตำนานสองคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะหุ่มซึ่งนั่นก็เป็นตัวเฉลยนะหุ่มว่าเดอะบอสคือลูกของเออไม่ใช่โอสตลอดคือลูกของเดอะบอสนะหุ่มก็คือเห็นผมว่าทำไมโอสตลอดมันทูมาดูเก่งๆแล้วแมบว่าไม่กล้าหื่ไหมกล้าอือเหมือนกันนะหุ่มตอนแรกเดอะ สนที่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเข้านี่ก่อนตอนที่โอสลอตเจอกับสนคครั้งแรกผมว่าโอสลอตยังไม่เคยเจอหน้าแม่ตัวเองครั้งแรกนะผมยังไม่เคยเจอหน้าแม่ตัวเองเลยก็เลยเข้าใจผิดนะผมแต่ว่าหลังจากที่เราไปรักษาตัวมาก็โอสลลตก็น่าจะรู้นะผมว่าเดอะบอสคือแม่ของตัวเองคือได้เจอหน้าแม่ตัวเองแล้วก็น่าจะมีการคุยกันด้วยแหละแต่ว่าคงเปิดเผยได้มากไม่ได้นะผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าน,นี่เป็นรอบที่เท่าไหร่ที่ผมเล่นเกมนี้จบทุกท่านก็ลองดูเซฟผมดูหนึ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยมีเก้าเซฟก็ยังสนุกตามเคยนะผมแต่ผมก็ยังถูกใจภาคห้าเหมือนเดิมแต่ว่าภาคน,นี้ก็ดีเหมือนกันนะผมพอชินๆไปก็รู้สึกคุ้นเคยแต่ว่าก็ผมก็ยังชอบภาคห้าที่มันแบบเอ็กแทกได้หรือทำอะไรได้อิสระกว่าภาคสามนะผม ก็ถ้าใครอยากผมเห็นเลดภาคสาวก็บอกก็ได้นะผมก็เดี๋ยวจัดมาให้นะผมแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องฉากบางฉากที่ไม่สามารถอัดได้นะผมก็คงต้องแบบไลฟ์ไปด้วยแล้วก็แบบตัดออกจากไลฟ์นะผมตัดคลิปออกจากไลฟ์อ่ะเราจะถึงสามารถเอาคลิปที่ไม่สามารถอัดได้มาลงในลงในช่องนะผมก็ใคร อยากเห็นผมเล่นเกมนี้เเกมภาคาก็อย่าลืมกดไลค์ like, กด s u b s c r i b e เพื่อเป็นใจไอเกมเมอร์นะผมถ้าทุกท่านช่วย um, สนับ um, สนุนสามารถสนับ um, สนุน um, ผ่านการกดไลค์กดแ like, ชร์กดเมนกันเยอะเพื่อเพิ่มใจไอเกมเม้น์กดอื่นช่องผูกกันเยอะนะผมหรือถ้าใครอยาก,ก,ก,าก,ก,กายาช่วยผมโดเน a t สามารถโดเนทได้ผ่านซูเปอร์แตงหรือพร้อมเพย์ในไทยคีิวิดโอนผมโอเคโปรเจกต์ต่อไปคือ Hor ล์โร่ไไปใน p พ a y s t a t i o n 5นะผมโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านผมบ๊ายบาย